ไปสน.ทองหล่อไม่ไปครับ ไปทำอะไรครับสน.ทองหล่อ ซึ่งกับพนักงานสอบสวนก็คุยกันแล้วนะครับผม เขาก็เอาหลักฐานแล้วก็ประเด็นให้ดูแล้วเรื่องทองหล่อนะครับไม่มีอะไรครับคือเป็นแก้เกี้ยวเขาเรียกว่าเข้าใจคำว่าแก้เกี้ยวไหมครับถ้าไม่เข้าใจก็ลองไปศึกษาดูมีอะไรของทองหล่อ ธรรมดาครับมันแค่เริ่มต้นนะแค่เริ่มต้นแต่ของเราฟ้องไปแล้วนะครับแล้วกำลังจะฟ้องอยู่หลายคดีด้วยก็รับไหวก็ว่ากันไปยิ่งเขาไปพูดทุกวันทุกวันนะก็เป็นสร้างกรรมใหม่เรื่อยนะครับของเรางดโต้แย้งแล้วในเรื่องของประเด็นคดี
เรียกว่าเต็มโลกโซเชียลนะครับแฮชแท็กทองหล่อรอมึงอยู่นะครับของพี่หนุ่มกรรชัยนะครับวันนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะมีการออกหมายเรียกครั้งที่1นะครับเป็นคดีความที่ตัวของพี่หนุ่มกรรชัยนะครับมีการฟ้องร้องกับทางทนายธรรมราชนะครับทนายของกลุ่มเชื่อมจิตอะไรเขาเนี่ยครับปรากฏว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานี้นะครับพี่หนุ่มมีการติดแฮชแท็กนะครับตั้ง status ใน Facebook ครับบอกว่าเชิญชวนติดแฮชแท็กให้ชาวคณะเชื่อมจิตกันหน่อยครับแล้วก็ติดแฮชแท็กทองหล่อรอมึงอยู่นะครับขณะที่อีกความเคลื่อนไหวเนี่ยนะครับทุกคนครับมีคนเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์ถามในไลฟ์สดของทนายธรรมราชนะครับเขาก็ไลฟ์สดพูดคุยเรื่องกฎหมายนี่ มีคอมเมนต์ถามบอกว่าไปสน.ทองหล่อไหมนะครับปรากฏว่าทนายธรรมราชตอบว่ายังไงลองไปฟังครับ
เป็นการขอรับการสนับสนุนจากผู้ที่ เห็นด้วยในแนวทางนะครับ ไปสน.ทองหล่อไม่ไปครับ ไปทำอะไรครับสน.ทองหล่อ ซึ่งกับพนักงานสอบสวนก็คุยกันแล้วนะครับผม เขาก็เอาหลักฐานแล้วก็ประเด็นให้ดูแล้วเรื่องทองหล่อนะครับไม่มีอะไรครับคือเป็นแก้เกี้ยวเขาเรียกว่าเข้าใจคำว่าแก้เกี้ยวไหมครับถ้าไม่เข้าใจก็ลองไปศึกษาดูคำว่าแก้เกี้ยวหมายความว่ามันไม่ได้เป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นจริงแต่ว่าเป็นดำเนินคดีเพื่อแก้เกี้ยวเพื่อต่อรองไงครับ แค่นี้เองไม่ได้มีอะไรของทองหล่อ ธรรมดาครับมันแค่เริ่มต้นนะแค่เริ่มต้นแต่ของเรา ฟ้องไปแล้วนะครับแล้วกำลังจะฟ้องอีกหลายคดีด้วยก็รับไหว ก็ว่ากันไปยิ่งเขาไปพูดทุกวันทุกวันนะก็เป็นสร้างกรรมใหม่เรื่อยนะครับของเราก็โต้แย้งแล้วในเรื่องของประเด็นคดีนะครับ เดี๋ยวศาลตัดสินก็ค่อยมาว่ากันนะครับค่อยมาว่ากันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เครื่องมือที่กลุ่มคนต่อต้านใช้เนี่ยก็คือใช้สื่อนะครับมันเป็นการใช้สื่อเพราะว่าเขามีสื่ออยู่ในมือเป็นการใช้สื่อเป็นเครื่องมือในการหมิ่นประมาทคนอื่นนะครับอันนี้ไม่ได้เอ่ยถึงใครนะเอ่ยรวมๆซึ่งมันเป็นความถนัดของพวกเขาอยู่แล้วนะครับ และคนกลุ่มคนที่ออกไปก็คือกลุ่มคนของพวกเขานั่นแหละเขาเรียกว่าริ้วล้อของพวกเขา มันไม่ใช่ทำเพื่อส่วนรวมอะไรหรอกพวกนั้นอ่ะ ทำไฮไลท์ผมกี่บาทครับพี่ทนายไม่ได้ทำครับธรรมชาติ เป็นธรรมชาติครับ มาเลยครับทุกคำถามถ้าตอบได้ตอบให้เลยนะครับ ก็ผมมีใจเป็นกลางอยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไร วันนี้ก็สบายๆเตรียมเดินทางขึ้นไปยัง
นี่ไปทำไมสน.ทองหล่อนะหมายความว่าวันนี้เนี่ยนะครับก็คงจะไม่ได้มีการไปเจอเจ้าที่ตำรวจที่สน.ทองหล่อนะครับที่มีคดีความกับพี่หนุ่มกรรชัย แต่ปรากฏว่าพี่หนุ่มกรรชัยนะครับเช้านี้มีการโพสต์นะครับ ลงบน Facebook นะครับบอกว่าวันนี้เนี่ยประกาศลานะครับลารายการโหนกระแสไม่ได้ไปทำงานกำลังที่จะเตรียมรวบรวมข้อมูลครับทำเอกสารเพื่อไปสภาทนายความเร็วๆนี้ นี่น่าจะทราบกันได้ดีว่าคือเรื่องอะไร อีกหนึ่งคนครับทีมนิรมิตเทวาคนนี้ก็เดินสายแจ้งความคนโน้นคนนี้ทีก็คือแม่ของน้องไนซ์แม่นกนะครับ เมื่อวานที่ผ่านมานะครับทีมนิรมิตนะครับนำโดยแม่นกเนี่ยเข้าแจ้งความอีกแล้วนะครับแต่เป็นการแจ้งความเอาผิดกับอาจารย์รักคำรามและก็พวกครับที่ไปออกรายการโหนกระแสนี่โอ้โห เดินสายนะครับต้องตามกันยาวๆครับโดยเฉพาะ กรณีทนายธรรมราชกับพี่หนุ่มกรรชัยที่มีเรื่องคดีความฟ้องร้องกันอีรุงตุงนังแล้วก็คนที่มาออกโหนกระแสอีกนะครับเดี๋ยวคงต้องติดตามว่าเอ๊ะจะมีใครเนี่ยนะครับย่องไปที่สน.ทองหล่อหรือไม่นะครับเพื่อที่จะหลบเลี่ยงอะไรกันไหมเห็นเขาว่าอย่างนั้นเดี๋ยวก็ต้องรอติดตามครับ ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตามไทยนิวของเราได้ในทุกช่องทางครับ